เอาละครับสวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับช่อง Memo Story Channel นะวันนี้ก็จะไป ถ่ายรูปที่เยาวราชนะครับผมลืม แนะนำตัวหน่อยครับน้องนางแบบ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนินิวนะคะ วันนี้หนูก็จะพาทุกคนไปหาของอร่อยๆกินกัน แล้วก็ไปหามุมถ่ายรูปกันค่ะบาย เรากำลังจะไปหาร้านของกินนะคะ
ไม่มี
ไม่มีแรง ไม่มีแรงถ่ายรูปถ้าเรายังไม่ได้กิน
จะกินอะไรนะ
ไอ้นั่นน่ะ โน่นโน่นโน่นอยู่โน่นอยู่โน่น
คนเยอะมากเลย ทุกคนเราไม่รู้จะมีมุมถ่ายรูปหรือเปล่าวันนี้
เยอะมากมากค่ะ ใช่วันนี้เราไม่รู้ว่าจะมี
แต่พักก็เป็น walk in ไปหมดเลย
ไปครับ
ไปครับ อะไรนะ
เขาบอกว่าคิวยาวมากดูทาง
คิวยาวมาก ทวิตไทม์อันนี้คือต่อรอซื้อใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะร้านนี้เลยโซวิทค่ะ
โอเค ร้านนี้
เด็ดจริง
อร่อยไหมชิม
ยังไม่ได้กินค่ะอันนี้ชื่อว่าทับทิมกรอบน้ำกะทินะคะ
น้ำกะทิ
เราจะมาชิม
มันคืออร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อย
อร่อย ผมก็ไม่มีมือกินนะทุกคน
น้ำกะทิเขาอร่อยมาก
ไม่มีมือกินอ่ะ
ถือให้ไหม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยตัวนี้โล่งแล้ว
ถ่ายรูปไหม
ฮะ
ถ่ายรูป
เปียวเปียวเปียวถ่ายรูปตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
เราไปหามุมถ่ายรูปกัน
ถ่ายตรงนี้เปล่า ถ่ายตรงนี้เปล่า
ได้ อร่อยครับ
อะไรนะ อร่อย
ไปต่อค่ะ
ตอนเนี้ยเสียงไม่น่าจะได้ยิน
ใช่ไหม
น่าจะได้ยินแต่เพลงเนี่ย
เรา เราจะไปหามุมถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะไปลองถ่ายกล้องฟิล์มบ้าง
นี่แต่ก็พิมพ์ที่โล่งๆ
ค่ะต้องหาแบบที่โล่งๆ
คนเยอะมากทุกคน วันนี้วันศุกร์ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าคนเยอะโคตรๆแบบเยอะจนแบบไม่มีที่ถ่ายรูปเลยนะ เอาฟิล์มมาด้วยวันนี้ใส่ Fuji Pro 400H มานะครับผมซึ่งถ่าย portrait ดีมากแล้วราคาแพงมากแต่ว่าไม่รู้จะได้ถ่ายไหมเพราะว่าวันนี้แสงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย พี่ก็เดินเพลินเลยพูดคนเดียวเพลินมากเมื่อกี้ คุยกับกล้องเหมือนเพลินไปหน่อย
น้องถามว่าหนูอร่อยไหม
อร่อยไหม
เพื่อน
ก็เราได้มุมถ่ายรูปแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็น
นี่ครับ
มุมตรงอะไรสักอย่างกินหัวเฮงนั่นแหละ
จิ้นหัวเฮง
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายฟิล์มรูปนี้กันนะครับก็จะใช้ความพยายามนิดนึง จะเป็นมุมช้อนๆหน่อยนะทุกคนก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ให้เห็นป้ายด้านหลังแดงๆจะได้รู้เป็นเยาวราช
ขนมปังมากทุกคนแต่ว่าคนเยอะ
ขนมปังพี่เคยมาสั่งตอน 5 โมงเย็นได้ตอนประมาณทุ่มกว่า
โอ้ต้องตัดคิว
เขา ได้คิวประมาณ40กว่าแล้วนะ
ใช่
ขนาดมาตอนนั้นน่ะ เฮ้ยอันนี้กลิ่นอะไรอ่ะก๋วยจั๊บอุ้ยหอมมากอ่ะ
หอม
โอ้โหห่วยมากหอมมากหอมมาก หิวเลยหิวเลย หอมพริกไทยมากเลย
สุดๆ
วันนี้เรามีแผนจะทำอะไรบ้างนะ
อะไรนะคะ
วันนี้เรามีแผนจะทำอะไรบ้าง
อ๋อวันนี้เรามีแผนเดินเที่ยวกิน
เดี๋ยวเที่ยวกิน นี่หายไปแล้ว นี่คือคนด้านหน้าคนนี้คือตัวใหญ่มาก ไม่ได้บูลลี่นะครับแต่บังน้องมิดเลย
นี่ก็จะเป็นตากล้องของเรานะคะเจ้าของ channel เป็นไงบ้างคะ
ไงบ้าง
อุ้ยสวย
ถ่ายไหม หนึ่งสอง นะโอเค หนึ่งสอง
สูง180
สูง180หนึ่งสอง โอเค ได้ทุกคนเรียบร้อยสุดฟางฟาง
ไปไหนดีคะทุกคน
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อยากกินอะไรอีกอ่ะ
จะเลี้ยงใช่ไหม
เฮ้ยไม่มีตังค์แล้ว
ไป เราเดินไปตรงนู้นกันค่ะ
ไปตรงไหนครับ มุมถ่ายก็เราจะตกนะครับ ขอบคุณครับผม เราไปถ่ายรถตุ๊กๆกันนะครับน้องเขา request มา โอเคครับ หนึ่งสอง
ทำไม
นี่ดูความเบี้ยวนี้คืออะไรกัน
เอ้ย ความเบี้ยวนี้คืออะไรกัน <laughs> โอเค
ผมถ่ายยากรอบหน้าต้องแบบหาพาตากล้องมาด้วย
แต่ตรงนี้จะสุดแล้วอะ
ใช่ใช่
มา ถ่ายตรงนี้นะ
ตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมนึงที่น่าจะถ่ายได้นะทุกคนก็เป็นหน้าห้างร้านทองหนึ่งสองเดี๋ยวหนึ่งสอง เฮ้
ได้ไหม
ยื่นมือมายื่นมือมา เอาไทยยื่นมือเทหนึ่ง หนึ่งสอง ได้แล้ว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 
คือปัง
จากที่ถ่ายเอียงมานาน แล้วก็คนเยอะมาตั้งนาน
เราจะไปไหนกันต่อดี
นั่นเด็กไปไหนต่อ
คนตรงมันสุดแล้วเราเดินกลับไหม หรือว่าเดินไปฝั่งนู้นไหมเรายังไม่ได้เดินฝั่งนู้น
ได้ไปเลย ได้ได้ แต่ฝั่งนู้นไม่ค่อยมีอะไรนะแต่เดินได้แหละ
เดินได้ค่ะ
เดินได้ค่ะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็เดินย้อนกลับไปเพราะว่าฝั่งนู้นคนเยอะมาก
การถ่ายคู่กับรถแบบ
นะ
รถเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยเอาไหม
อ๋อโอเคยังถ่ายรถขึ้นไหวด้วย
ใช่
โอ้โหสุดยอดไปเลยน้อง กินเรียบร้อย จะหมดแล้วกินหมดสักที ถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วก็เดินด้วย ตรงนี้ก็พอจะถ่ายได้แล้วนะ
โอ้ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก
ซื้อไหมซื้อไหม
ไม่มีตังค์ ให้กินน้ำส้ม
ก็คือเอาฟิล์มมาคือมันถ่ายยากทุกคนเพราะว่าไม่มีคนช่วยถือกล้องให้มันก็เลยถ่ายยากนิดนึง ก็เลยถ่ายแต่ดิจิตอลเลยวันนี้
ตอนนี้เราก็
แวว เราก็
ไปหามุมถ่ายรูปค่ะเพราะว่ากินแล้ว <laughs> กินแล้วถ่ายรูปแล้ว
กินแล้ว
ใกล้ถึงแล้วแดงๆอ่ะ
นี่ เนี่ยเราจะถ่ายตรงนี้ต่อ
นี่ครับ
ร้านหูฉลามประจำ
เท่ากับเสื้อ
ใช่ไหม
อะไรนะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่อะไร
เสื้อนี่คือเพิ่งซื้อมางานนี้เลยใช่ปะ จริงๆปะเนี่ย
อะไรนะ
ทำไมเหมือนไม่จริงเลย
จริง
<laughs>
เพิ่งซื้อเมื่
เมื่
อวาน
อวาน
แต่ว่าสักแล้ว
ซักแล้วมีการอ่านมาบอกก่อนว่าซักแล้วด้วยนะ
ใช่เดี๋ยว
ตรงนี้ก็ได้นะ
ตรงนี้ใช่ไหม
แต่แถวที่คนไม่ค่อยเดินอ่ะ
สถานที่คนไม่ค่อยเยอะ น่าอ้วนไหม ได้แล้วค่ะ
ครับ thank you ก็น่าจะประมาณนี้ทุกคน แต่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็มีต่ออยู่แล้วแหละอย่าคิดมากเลยชิวๆอยู่แล้ว
ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาลองใช้กล้องฟิล์มนะคะ
นี่ก็นินิวก็จะ
นี่นางแบบของเราก็คือเพื่อนเราเอง ได้ค่ะขอบคุณ
มือนิ่งๆนะมือนิ่งๆนะ คือสุดยังสุดๆไปโอเค
เรียบร้อย
ได้แล้วเนี่ย
ได้ รู้ตัว
หายอีกแล้วหายอีกแล้ว
เดี๋ยวรอดูรูป
ไปเร็ว
สวยปัง คนเมื่อกี้คือ นึกว่าถ่ายได้แล้วก็คือกดแล้ว ก็ว่าทำไมไม่ได้สักทีอ๋อยังหมุนไม่สุด อีกสักรูปไหม
ต้องฝึกไว้ได้ถ่ายเล่นเลยถ่ายเล่นเลย
เนี่ย รูปพี่ทิวเนี่ย
พี่เหรอ
เราจะมาถ่ายเจ้าของช่องกัน
ยังไงอะ
ถ่ายแต่นิ้วใช่ไหม
ไม่รู้ว่าภาพจะออกเป็น อ๋อเราต้องมาทางนี้
แล้วก็ยังไม่ได้เช่นกัน
รอดูรูปค่ะที่เพจอะไรคะที่เพจอะไรคะ
เพจ Memo Story Channel
เมโมสตอ
ไม่ใช่เพจ Channel ช่อง
รอดูที่ช่อง Memo Story Channel นะคะ แล้วก็ฝากเพจด้วยสิ
เพจอะไรนะ
เมโม
Memo
โฟโต้ ชัด
เกือบลืม ขอบคุณครับโอเค
จะบอกว่าสวยปังมาก
สวยปังมากคือ
เพจอันเนี้ย
อ๋อนี่ใช่ไหม
คือทุ่มเทมากแบบ เสยอะไรอย่างงี้
สุดๆนะ
เอาอีกสักรูปไหมไปหามุมอื่น
ดี โอเค
ไปครับ
นู่น
ตอนนี้ค่ะแล้วก็ย้ายที่แล้วนะคะตอนนี้เราอยู่หลังแอมปานะคะก็พามากิน ขนมโมจิทอดค่ะ นี่คือคนที่อยากกิน <laughs> สั่งเลยสั่งเลยกินไหม
แล้วก็น้ำตาลทรายแดง
มีขั้นตอนมีขั้นตอน
อันนี้คือผงโกโก้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะโกโก้
โอ้ยอันนั้นคือน้องเทใส่ถ้วยหรือเทใส่โต๊ะ
ไปดู
แล้วก็ช็อกโกแลต
ขอโทษ
เว
แล้วเราก็จะตามด้วยนมข้นหวาน
จากนี้เลยค่ะ
ค่ะด้านนี้
กินแบบไม่อ้วนเลยจริงๆอร่อย
อร่อย แบบมีชีสบ้าง ทำไมมันไม่ยืดเอา รอแบบหนึ่งทุกคน ยืดมาก อร่อยมาก
<laughs>
แป้มตุ๋ย
มีความสุขกับการกิน
เป็นไงคะ เป็นบรรยายให้กล้องหน่อยค่ะ
ก็ชอบชีสมากกว่า
ชอบชีสใช่ชีสอร่อย
มันหอมมาก
ทุกคนไปกินหมูกระทะ ไปไหนอ่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพาไปเที่ยวเยาวราชแล้วก็หามุมถ่ายรูป แล้วก็ไปตามหาโมจิชื่อดังนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาจบคลิปที่ร้านติดมันนะคะ แล้วก็มากินหมูกระทะกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Memo Story Channel ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย